ปัญญาธรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย พระเดชพระคุณพระศรีญาณวงศ์รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย
เดินไปเดินไป จากคุกเข่าเจ็บ ไปถึงนู่นเนาะ เราไม่ได้ไปโดนไม่ได้ไปนั่นเมื่อไหร่
ข้างล่างพร้อมครบนะฮะ เราก็เตรียมเอาเก้าอี้ให้โยมแม่ด้วยก็ได้ตรงไหนที่นั่งไม่สะดวกเตรียมความพร้อมนะ ส่วนญาติโยมจะเข้ามาร่วมญาติพี่น้องจะมาร่วมอนุโมทนาเข้ามาได้เลยนะฮะเข้ามาได้เลยจะได้อนุโมทนาร่วมกัน เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่งในชีวิต นั่งลงอุโบสถหลังนี้พิเศษสมด้วยเป็นวันที่สำคัญ จะได้เวลาพอดี โบสถ์ได้นับถอยหลัง นับถอยหลัง แล้วทางเจ้าภาพก็จะได้ ตัดหวายลูกนิมิต ตัดหวายลูกนิมิต แล้วก็การตัดหวายลูกนิมิตอยู่ในอุโบสถนะที่ท่านเจ้าภาพก็จะต้องอะไรนะ
ขออนุญาตนะคะถอยหลัง ถอยหลังนิดนึงนะครับบังหน้าเจ้าภาพ
เพราะว่า ก็รู้ทิศทางว่าจะตัดยังไง ท่านด็อกเตอร์ จับนิ้วเก้าอี้ด้านข้าง เตรียมด้านข้างท่าน
ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
คนละข้าง
ไม่ต้องรีบนะครับ ช้าๆนะครับ มองกล้องนะครับ
เอาลุกได้เลยโยมเตรียมไปได้เลย รอสัญญาณนะฮะตอนนี้อาตมาภาพจะได้ให้สัญญาณ ในการตัดหวาย พร้อมกันนะฮะโดยจะให้นับถอยหลัง เพื่อจะ
เวลาถ่าย
ให้คณะญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
อันนี้มันหันก้นให้หลวงพ่อไม่น่า
ลูกเอกลูกโทและบริวารได้พร้อมกัน
ครับผม
ตอนนี้ก็เอาน้ำมันหมอกออกแล้วกันนะเตรียมความพร้อมน้ำมันหมอกออก
เดี๋ยวขออนุญาตเอาเจ้าภาพเอามีดที่ไหวไว้ก่อนนะครับ
ณ บัดนี้
มองกล้องนะครับ
ทางพระสงฆ์ ที่มาประชุมกันณโรงอุโบสถพัทธสีมาวัดท่าบ่อ
ครับอีกครั้งหนึ่งครับ ดีมากครับ
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
นะครับ
ตลอดทั้ง บอกเจ้าภูมิเจ้าที่
ขออนุญาตโทรศัพท์ข้างหน้านะครับพี่
พระเทวดาพระอินทร์พระพรหมยมราชนาคน้อยธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
แม่มองกล้องนะครับ
ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ในพิธีตัดหวายลูกนิมิต
ที่ไปเลยครับเขียนกันอยู่ก็ได้นะครับ
ณโอกาสวาระนี้ด้วยการนับถอยหลัง 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เอาสาธุการพร้อมกันสามครั้งนะสาธุ สาธุ สา ธุ ลำดับต่อไปก็จะเป็น พิธีในส่วนของการถวายเครื่องไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์และก็คณะสงฆ์ ตามลำดับ ขอเจริญพร หลังจากที่ทางคณะเจ้าภาพได้ถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่ที่รับรอง จากนั้นแล้วก็จะได้พระสงฆ์ทางนั้นก็จะได้อนุโมทนา เอาถวายให้ครบเลยโยมถวายให้ครบเลยเอาครบทุกลูกเลยเอายกถวายท่านเลยเชิญโยมแม่ยกเลยฮะยกเลยสาธุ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  สาธุ ช่วยกันนะช่วยกัน เอาสาธุ คณะเจ้าภาพได้ร่วมถวายไทยธรรมเสร็จสับเรียบร้อยญาติโยมข้างล่างสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ เชิญให้โยมแม่เตรียมกรวดน้ำพระพร เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นความสมบูรณ์แห่งพระธรรมวินัยเป็นความสมบูรณ์แห่งศรัทธาเป็นความสมบูรณ์เต็มรูปแบบของพระสงฆ์ ที่มีความพร้อม มีทั้งปฏิภาณมีทั้งอารมณ์อาลีลาถือว่าเป็นมหามงคลวันดีด้วยนะวันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 โยมวันนี้มีคณะสงฆ์เข้าร่วมในพิธีหัตถบาทนั่งสังฆกรรมร่วมกัน91 รูป 91 รูป 91 รูปนั่นเองนะฮะ เอกนวุติ
ครับเขากา เรียนเชิญคณะเจ้าภาพลูกนิมิตลูกบริวารประจำที่เลยนะครับที่ได้เรียกแล้วนะครับ พร้อมแล้วตักได้เลย และก็ท่านที่ยังไม่ได้เรียกนะครับขออนุญาตประกาศนะครับ เรียนเชิญคุณปราโมทสุภาพร คุณนงเยาว์ อัฐิชา